หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คาดว่าน่าจะได้เห็นการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์นี้แล้วก็เรื่องของการแถลงนโยบายต่างๆน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงก็คือเดือนหน้านี้นะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้ออกมาแถลงการแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะโดยเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องของปากท้องของประชาชนนะคะที่รอการแก้ไขก็มุ่งมั่นที่จะผลักดันนโยบายเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ปัญหายาเสพติดหรือระบบสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาทรักษาทุกที่แล้วก็ยังมีเรื่องของ Thailand Soft Power ด้วยรวมไปถึงประเด็นเรื่องของนโยบายดิจิทัล 10,000 บาทนะคะก็มีนักข่าวยกมือถามเหมือนกันว่าจะมีการล้มหรือเปล่าซึ่งทางคุณแพทองธารก็ได้ตอบแล้วนะคะบอกว่าอดีตท่านนายกทักษิณเนี่ยไม่ได้สั่งให้ยกเลิกโครงการแล้วก็ความตั้งใจสำหรับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศและตอนที่ทางพรรคได้มีการหาเสียงไว้ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงรอบปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างด้วยเหมือนกันค่ะสภาพเศรษฐกิจของประเทศก็เปลี่ยนไปก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาแล้วก็รับฟังรวมไปถึงไปดูรายละเอียดอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะแต่แน่นอนจะต้องไม่ขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังของประเทศด้วย ก็จะต้องไปดูเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นประชาชนอย่างต่อเนื่องเป้าหมายสำหรับโครงการนี้ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะดังนั้นความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่อย่างแน่นอนค่ะ
อีกด้านหนึ่งไปดูการทำสำรวจความคิดเห็นของสำนักวิจัยซูเปอร์โพลนะครับสำรวจความคิดเห็นกลุ่มตัวอย่างประมาณ 1,000 กว่าตัวอย่างด้วยกันครับหัวข้อคือความเชื่อมั่นต่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่คำถามมีหลากหลายคำถามนะครับอย่างเช่นเรื่องของความเห็นด้วยหรือไม่กับการที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโดยที่เลือกคุณแพทองธารผลสำรวจออกมา46% เห็นด้วยกับที่สภาสนับสนุนคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีครับในขณะที่ประมาณ26.4% บอกว่าไม่เห็นด้วยและประมาณ27% บอกว่าไม่มีความเห็นครับ ที่น่าสนใจก็คือความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่ นะครับให้มีการแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้สำเร็จปรากฏว่าเกินครึ่งทีเดียวครับ51.7% บอกว่าเชื่อมั่นค่อนข้างมากถึงมากที่สุดมี48.3% ที่บอกว่าเชื่อมั่นค่อนข้างน้อยถึงไม่เชื่อมั่นเลยนะครับถามต่อไปว่าแล้วปัญหาเร่งด่วนอะไรบ้างที่ประชาชนอยากจะให้นายกรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่เข้ามาเร่งแก้ไขแน่นอนครับ74.5% เลยบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของค่าครองชีพเรื่องปากท้องเรื่องของมิจฉาชีพที่หลอกลวงต่างๆเป็นข้อถัดมาครับคือ 46.5 บอก call center คือเรื่องใหญ่การหลอกลวง มีร้อยละ 42.1 บอกว่าปัญหาหนี้ในระบบธนาคารสถาบันการเงินสัดส่วนใกล้เคียงกันครับร้อยละ 41.9 บอกว่าเป็นปัญหาหนี้นอกระบบ มีร้อยละ 36.9 บอกว่าอยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบนะครับและก็ร้อยละ 36.9 บอกว่าเป็นปัญหาอาชญากรรมความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็มีร้อยละ 36.2 ก็คือปัญหาเรื่องแหล่งเงินทุนของบรรดาผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายกลางรายเล็กนะครับมีร้อยละ 34.4 บอกว่าอยากให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดและปัญหาอีกร้อยละ 12 เป็นปัญหาทุจริตขยะและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นครับ
นอกจากนั้นทางซูเปอร์โพลนะคะก็ได้รวบรวมข้อเสนอไปยังทางนางสาวแพทองธารไปจนถึงทีมงานด้วยนะคะว่าเรื่องเร่งด่วนที่ประชาชนมีความกังวลในจังหวะตอนนี้มีอะไรกันบ้างไล่เรียงไปฟังกันเลยนะคะอย่างข้อแรกเรื่องของการสื่อสารอยากจะให้การสื่อสารไปยังประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็กระชับซึ่งการสื่อสารที่ดีก็จะส่งผลทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ค่ะซึ่งณตอนนี้สิ่งที่ประชาชนมีความกังวลมากๆเลยก็คือเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์ต่างๆส่วนประเด็นที่2นะคะเป็นประเด็นเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องเร่งด่วนอย่างเช่นการควบคุมราคาสินค้าที่ตอนนี้อาจจะราคาแพงเริ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็การไปช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้น้อยๆค่ะส่วนประเด็นที่3ที่ประชาชนอยากจะเสนอให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็คือในประเด็นเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์นะคะเป็นความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยอยากจะให้มีมาตรการเข้มงวดแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายที่จริงจังในการปราบปรามแก๊ง call center แล้วก็แก๊งอาชญากรรมทางด้านเศรษฐกิจอื่นๆด้วยค่ะ
ด้านที่ 4 เป็นเรื่องของการจัดการกับปัญหาหนี้สินครับอยากให้รัฐบาลเข้ามาดูแลปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบหรือจะเป็นหนี้นอกระบบมีแนวความคิดเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือทางด้านการเงินในการปรับโครงสร้างก็ดีหรืออาจจะไปรวมไปจนถึงการสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นธรรมด้วยด้านที่ 5 คือการเสริมสร้างการศึกษาและปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมสังคมการลงทุนในศึกษาการส่งเสริมวัฒนธรรมที่เน้นความโปร่งใสความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งเชื่อว่าจะช่วยกันสามารถสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืนและก็ลดปัญหาแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันได้นะครับมีการมองกันว่าการใช้ข้อมูลในการสำรวจและวิจัยอย่างต่อเนื่องจะทำให้รัฐบาลสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงจุดและก็ทันเวลาด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลของคุณแพทองธารในการที่จะเดินหน้านโยบายต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ เราพาไปดูอีกหนึ่งมุมมองจากคุณจิตติพลพฤกษาเมธานันท์หัวหน้าส่วนงานกลยุทธ์การลงทุนในต่างประเทศของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนบอกว่าภาพการเมืองที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวบุคคลนะครับเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีโอกาสที่ดาวไซด์หรือการที่เศรษฐกิจของเราจะปรับลดลงไปน่าจะลดลงไปจากเดิมแล้วนะครับเพราะว่านโยบายเดิมไม่น่าจะกระทบเพราะว่าคนไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเปลี่ยนคนแต่นโยบายยังอยู่เหมือนเดิมก็น่าจะมีการสานต่ออย่างโครงการเงินดิจิทัลที่คาดว่าจะมีข้อสรุปในเดือนธันวาคมปีนี้
ค่ะ
2567 นโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่ต้องทำในมุมของฟินันเซียไซรัสก็คือทำนโยบายเดิมครับเรื่องเดิมทำให้สำเร็จก่อนซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ตลาดการเงินจะให้ความสำคัญอยู่3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกเลยคือบทสรุปเรื่องเงินดิจิทัลเรื่องที่2การระดมทุนโดยกองทุนวายุภักษ์ประมาณ 150,000 ล้านบาท 3ครับการขายหุ้นที่กระทรวงการคลังถืออยู่แล้วเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าการสานต่อนโยบายเดิมที่ประกาศเอาไว้แล้วมันย่อมจะง่ายกว่าการเริ่มนโยบายใหม่ๆแน่นอนครับ
ทางด้านของคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์นะคะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เอกชนกำลังจับตาดูนั้นนะคะก็คือการที่ทีมเศรษฐกิจโดยเฉพาะกระทรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่จะเข้ามาบริหารหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าอยากได้คนที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะคะไม่ใช่คนจากฝ่ายการเมืองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาของนักการเมืองนะคะส่วนเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขก็คือมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในแล้วก็เรื่องของปากท้องประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องเร่งทำในจังหวะนี้เพราะว่าเป็นปัญหาที่ซึมลึกมาตั้งแต่ช่วงโควิด -19 แล้วค่ะจะทำยังไงให้รายได้เพิ่มเพราะว่าพอคนมีรายได้เพิ่มก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นนะคะพอมีกำลังซื้อมากขึ้นก็จะมีความมั่นใจในการใช้จ่ายมากขึ้นก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นและแน่นอนรัฐบาลก็จะมีความมั่นใจในการปล่อยกู้ให้กับภาคธุรกิจมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของ SME ค่ะส่วนนโยบายกระตุ้นที่จะต้องเร่งดำเนินการนะคะอย่างเช่นโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทถ้าไม่สามารถทำได้ตามรูปแบบเดิมก็อาจจะต้องหาอะไรมาทดแทนหรือว่าอาจจะต้องมีการปรับรายละเอียดของโครงการให้ไปต่อได้นะคะอย่างเช่นแจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างนี้เป็นต้นค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังก็ยังไม่ฟื้นตัวเพราะว่าเจอกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ตอนนี้ไม่ดีนะคะภาวะสงครามที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวการส่งออกก็ต้องดูด้วยก็จะต้องจับตาดูนโยบายที่รัฐบาลใหม่ออกมานะคะว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นนโยบายใหม่ไปเลยค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งเป็นมุมมองจากผู้ประกอบการในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับคุณอิสระบุญยังประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ออกแบบก่อสร้างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยให้ความเห็นว่าช่วงนี้เราอาจจะมีสุญญากาศทางการเมืองอยู่บ้างนะครับอาจจะต้องรอเรื่องเข้าครม.อยู่บ้างแต่เชื่อว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ผ่านการอนุมัติไปแล้วนายกรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่น่าจะเดินหน้าต่อครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการขยายระยะเวลาการเช่าที่ดิน การเพิ่มโอกาสให้ต่างชาติมาถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดอันนี้มองว่าน่าจะสามารถเดินต่อไปได้
ส่วนประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในจังหวะตอนนี้นะคะแล้วก็กระทบ SME รวมไปถึง e-commerce ของบ้านเราด้วยนั่นก็คือปัญหาของทุนจีนค่ะ
ครับ
มีความเห็นจากทางคุณภาวุฒิวงศ์พงศ์วิทยาพานุนะคะ CEO ของกลุ่มบริษัท Infrastructure Group ผู้บุกเบิกวงการ e-commerce แล้วก็ตลาดดิจิทัลเมืองไทยค่ะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลใหม่ควรให้ความสำคัญในตอนนี้ก็คือการแก้ปัญหาทุนจีนค่ะควรที่จะมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลจากเดิมมีการต่างคนต่างทำนะคะนอกจากนี้ควรที่จะมีการผลักดันให้ภาครัฐมีการเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE ที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเข้ามาบริหารแล้วก็ดูแลในส่วนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ